สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะพาทุกท่านไปรู้จักกับโครงการ Land Bridge นะคะ ซึ่งเมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมากระทรวงคมนาคมได้เป็นประธานในพิธีลงนามสัญญาจ้าง ที่ปรึกษาเพื่อศึกษาความเหมาะสม ออกแบบประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและวิเคราะห์แบบโมเดลการพัฒนาการลงทุน โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งนะคะ เพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามันค่ะ สำหรับวงเงินลงทุนทั้งโครงการอยู่ที่ประมาณ 100,000 ล้านบาทค่ะ ซึ่งคาดว่าจะเปิดให้เอกชนร่วมลงทุนนะคะ เพื่อเป็นการลดภาระงบประมาณของรัฐบาลด้วยค่ะ โดยมีหลาย ๆ โครงการรวมกันนะคะ ได้แก่การพัฒนาท่าเรือระนองปัจจุบัน การก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกระนองแห่งใหม่ การก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกชุมพร การพัฒนาร่องน้ำท่าเรือระนอง การก่อสร้างทางรถไฟเชื่อมระนองชุมพร การก่อสร้างมอเตอร์เวย์สายใหม่ระนองชุมพรค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เพื่อก่อสร้างแลนด์บริดจ์หรือว่าสะพานเชื่อม2มหาสมุทรคืออ่าวไทยกับอันดามันนะคะ เพื่อช่วยลดการเดินทางผ่านช่องแคบมะละกาและสิงคโปร์ โดยขอบเขตการศึกษานะคะจะประกอบด้วย 1. การดำเนินการศึกษาความเหมาะสมทางเศรษฐกิจการเงินวิศวกรรมสังคม 2. ออกแบบรายละเอียดเบื้องต้นและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA นะคะ 3. จัดทำรายงานการศึกษาและวิเคราะห์โครงการ 4. วิเคราะห์จัดทำรูปแบบการพัฒนาและการลงทุน 5. สร้างความเข้าใจพร้อมรับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้านตลอดระยะเวลาดำเนินการค่ะสำหรับกรอบเวลาก็จะศึกษาดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปี 2565 ค่ะ โดยโครงการนี้นะคะ กระทรวงคมนาคมจะบูรณาการการขนส่งเชื่อมโยง2ท่าเรือ ได้แก่ท่าเรือระนองแห่งใหม่และท่าเรือชุมพร โดยจะออกแบบให้เป็นท่าเรือที่ทันสมัยหรือว่าเรียกว่า Smart Port นะคะ ควบคุมการบริหารจัดการด้วยระบบ automation รวมทั้งจะพัฒนาทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์นะคะ และรถไฟทางคู่ตลอดจนวางระบบการขนส่งทางท่อโดยทำการก่อสร้างไปพร้อมกันในพื้นที่เดียวกัน เพื่อให้สอดคล้องตามแผนบูรณาการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง เชื่อมต่อแนวเส้นทางรถไฟทางคู่หรือ MR Map ซึ่งจะลดผลกระทบจากการเวนคืนที่ดินของภาคประชาชนค่ะ โดยโครงการนี้นะคะได้ทำการศึกษารวมเป็นโครงการเดียวกัน ซึ่งจะแบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆ ก็คือทางเรือ ได้แก่ท่าเรือชุมพรใหม่ ท่าเรือระนองปัจจุบัน ท่าเรือระนองใหม่ และก็ร่องน้ำระนองนะคะ ส่วนทางถนนก็จะเป็นมอเตอร์เวย์สายระนองชุมพร ทางรางได้แก่ทางรถไฟสายใหม่ระนองชุมพร และก็ท่อส่งน้ำมันเชื่อมระนองชุมพรนะคะ ซึ่งจะอยู่ในโครงข่ายเดียวกัน ซึ่งคาดว่าเมื่อโครงการนี้ดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ยจะสามารถลดระยะเวลาการขนส่งทางเรือลงได้ถึง 2 วัน ช่วยยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางขนส่งทางน้ำของภูมิภาค เปิดเส้นทางเดินเรือแห่งใหม่ของมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิก ส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ปัจจุบันนะคะการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศไทยกับกลุ่มประเทศทางด้านมหาสมุทรอินเดียเนี่ยต้องเปลี่ยนถ่ายสินค้าทั้งนำเข้าและส่งออกผ่านช่องแคบมะละกา หรือประเทศสิงคโปร์นะคะซึ่งเส้นทางดังกล่าวเนี่ยเป็นเส้นทางที่อ้อมและมีระยะไกลการจราจรทางน้ำคับคั่งมีความหนาแน่นและปริมาณเรือที่สูงถึง 100,000 ลำต่อปีและคาดการณ์ว่าในปี 2567 เนี่ยการรองรับปริมาณเรือของช่องแคบมะละกาจะเต็มศักยภาพโดยคาดการณ์ว่าในปี 2593 ปริมาณเรือที่ผ่านมาจะมีความหนาแน่นเพิ่มอีกถึง 4 เท่า สำหรับโครงข่าย Land Bridge นะคะที่กระทรวงคมนาคมกำลังเดินหน้าศึกษาโครงการเนี่ยเป็นนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพื่อพัฒนาโครงข่ายโลจิสติกและพัฒนาเมืองภาคใต้เพื่อเชื่อมต่อกับการพัฒนาพื้นที่ภาคตะวันออกที่กำลังเดินหน้าพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC นะคะ ในอนาคตอันใกล้นะคะรถไฟลาวจีนที่จะเสร็จถึงท่านาแล้งเนี่ยจะเปิดให้บริการไทยเองก็จะสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟจีนไปโดยปริยายซึ่งสินค้าต่างๆที่มาจากจีนก็จะเชื่อมโยงเข้ากับระบบขนส่งของไทยต่อ ซึ่งถ้ารถไฟสายชุมพรถึงระนองแล้วเสร็จนะคะเราก็จะสามารถรับส่งสินค้าจากท่านาแล้งวิ่งยาวมาลงที่ท่าเรือระนองได้ค่ะ ถ้าหากว่าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่องของเราค่ะขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ